สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วรรณพรจะมาลงสรุปเลข งวดวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 ค่ะ ก่อนอื่นเรามาชมเลขดับลดต้นทุน110หน่วยบนกันก่อนนะคะเพื่อนๆ ค่ะสถิติยาวนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ วันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2567 นะคะ110 หน่วยนะคะ หลักร้อยได้ที่เลข 7 เลข 7 ก็ไม่มานะคะ ดับ 10 บนได้ที่เลข 7 เลข 7 ก็ไม่มานะคะ ดับหน่วยบน ได้ที่เลข 9 เลข 9 ก็ไม่มานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เลขท้ายรางวัลที่ 1 ออก 392 ค่ะเพื่อนๆ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 นะคะ ดับร้อยบนได้ที่เลข 7 นะคะ ดับ 10 บนก็ได้ที่เลข 7 ค่ะ ดับหน่วยบนได้ที่เลข 8 กับเพื่อนๆ สูตรนี้เดินดีมากเลยนะคะ110 หน่วย เลขท้ายรางวัลที่ 1 นะคะเพื่อนๆ 778 ขออภัยค่ะ 773 ค่ะ งวดนี้หวังว่าคงจะไม่มาในท้ายรางวัลที่ 1 กันนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ ซื้อให้น้อยลงนะคะ เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ 773 นะคะ เพราะสูตรนี้เดินดีมากค่ะ งวดวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะคะ ดับบนทุกหลักนะคะ ดับบนทุกหลักวรรณพรได้ที่เลข 7 ค่ะ เด่นบนนะคะ ได้ที่ 1 กับ 6 นะคะ รองได้ที่ 5 กับ 8 ค่ะ ดับคู่บนนะคะ 09 23 35 42 43 ดับคู่บนนี้ก็เดินดีนะคะเพื่อนๆ ดับล่างทุกหลักได้ที่เลข 5 ค่ะ ดับคู่ล่าง 06 24 33 79 88สำหรับเลขดับคู่ของบนกับของล่างนะคะ ก็แม่นนะคะ เพื่อนๆเดินดีอยู่หลายงวดอยู่นะคะ ส่วนเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งงวดนี้นะคะ เลขวิ่งบนล่างได้ที่ 5 กับ 6 กับเพื่อนๆ แต่ว่า 5 นะคะ ของวรรณพรดับล่างทุกหลักนะคะ คงจะมาบนนะคะเพื่อนๆนะคะ เลขวิ่งนะคะ ก็เดินดีนะคะ ยังไม่ผิดนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆดูย้อนหลังนะคะ เลขวิ่งนี้ก็จะยังไม่ผิดนะคะ เลขวิ่งบนล่างนะคะ ยังเดินดีอยู่นะคะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆนะคะ โชคดีนะคะ ถูกรางวัลใหญ่ๆรางวัลที่ 1 นะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ